สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ เบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับ ในช่องแทรกเตอร์โอ๊ต กับบรรยากาศตอนแลงๆ นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook นำเลยนะครับ TractoroatOfficial พามาเบิ่งมาชมบรรยากาศตอนแลงๆ ครับ ก็บ่แลงดอก ประมาณ 5-6 โมงแลงตอนนี้ อยู่กับหน้างานไถครับ ยังอยู่ในงานไถอยู่ มาไถตอน 2 โมง 3 โมงเช้า 24 ไร่นะครับ แปลง หว่างบ่ายก็ฝนตกนี่แหละ เหลือเท่านี้แหละ <laughs> หว่างบ่ายโมงบ่าย 2 ฝนก็ตกมาฮำ ก็เลยบ่ได้ไถช่วงนึง เป็นป่าครับแถวนี้ ว่าสิมารับจบคือกัน บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป <laughs> คันบ่มีคนมาขัดเปลี่ยนก็บ่ได้ถ่าย มาเบิ่งวิธีการไถ ไถนาปราบเซียนต้นไม้หลายๆ มันเป็นแบบใดแนวใด มีแต่ดงต้นไม้ เอ้ย ผมเพิ่งลงจากรถหว่างหั้นจนว่าวินแล้วครับ <laughs> บ้านพี่น้องไถนาไร่ละจักบาทครับ โซนผมอุบล อำเภอสำโรง 230 นะครับ <laughs> แต่ว่าผู้อื่นจักเพิ่นเอาจักบาทผมบ่ฮู้ น่าจะแพงกว่าผมหรือว่าถูกกว่าผมอยู่มั้ง ผมไถไร่ละ 230 แต่ว่าปั่นหักเอา 250 คือเก่า ไปแบบนิ่มๆ ท่อเดิมๆ ไถนาก็โอเคดีครับ บ่ไงบ่หยังแล้วล่ะ ไถม่วนแล่นง่ายครับ ไถแหวกออกนะครับ เพราะว่ามันสูงอยู่หว่างกลาง ก็เลยต้องเอาออกครับ นาพันนี่ผมก็บ่เคยมาไถจักเทื่อคือกัน เพิ่งมาปีนี้ปีแรกนะครับ <laughs> ผู้เพิ่นมาไถผู้ก่อนเพิ่นมีตั้งแต่ไถกลบเข้านะครับ ไถแล่นช่วงกลางก่อน มันก็สูงโนนทางกลาง บ่ปรับบ่แก้ ตั้งแต่สิไถอย่างเดียว สังเกตเบิ่งช่วงนี้ล่ะ ต่อหน้า มันโนนเบิดเลยครับ คันเฮามาไถซ้ำเข้ากลบเข้า โอ้ย สิพอสองสามเทื่ออยู่ <laughs> สูงเลยแหละ ส่ำมาปั้นคันแทลัดให้เพิ่นน่ะ งานนา ไถนาผมก็เบิ่งคือกัน คันมันต่ำอยู่ทางกลาง เฮาก็ไถกลบเข้า คันมันสูงเฮาก็ไถแหวกออกก็ได้ แต่ว่าก่อนสิไถแหวกออกก็ซ้อนคองก่อนเด้ล่ะ <laughs> ซ้อนคองคันแทนำ ซ้อนคันซ้อนคองนั่นแหละ น้ำมันก็แพง โอ้ย มื้อเช้าไปซื้อ ลิตรละ 31 บาท 98 สตางค์ มาไถนาก็มื้อละ 1,500 บวกๆ <laughs> น้ำมัน จักสิเอาเงินอยู่ไสเอามาเหลือเอามาเก็บ ไปนำน้ำมันเบิด ผมก็จะไถนาแต่มื้ออื่นแหละครับ รับงานไถแต่มื้ออื่น มื้อฮือก็สิไปดัน รับงานดันไว้สองสามเจ้านะครับ ไปเฮ็ดค้างไว้นั่นแหละ เจ้าแรกก็ 10,000 กว่าบาท เจ้าที่สองก็ 20,000 กว่า แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็จักบาทละ 17,000 บ่ มาไถพอ <laughs> หาค่าน้ำมันไปเฮ็ดก่อน บ่มีทุนน้ำมันอยู่ยากพี่น้องเอ้ย ต้นไม้หลายงานปราบเซียน หม่องใดมันเป็นหลุมเป็นบ่อก็เอาใบมีดลูบๆแหน่ เพราะบัดตอนมาปั่น เพราะมันบ่ได้ซ้ำหลายรอบครับ ตอ จ้ำดินเพียงดิน มาไถบ่ได้คิดง้อปานใดดอก ตอนมาปั่นแหละ เอ้ย แข้วอันปั่นบ่เหลือดอก <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ กะสิฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดติดตามเฟซบุ๊กให้นำแหน่ <laughs> แล้วกะเพจ แล้วกะยูทูบนะครับ ติ๊กต็อก เดี๋ยวผมสิถิ่มลิงก์ไว้อยู่ในใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ